ข้อ ยี่สิบเก้า เนี่ยเขาให้ A B C เป็นสามเหลี่ยมที่มี A เป็นมุมฉาก แล้วก็ B เท่ากับ สามสิบ ก็จะวาดรูปได้คล้ายๆแบบนี้นะ เขาบอกว่า D เป็นจุดบนด้าน A B ก็แปลว่า D อยู่บนนี้ แล้วก็ E อยู่บน B C ก็ E อยู่บนนี้นะ แล้วก็ D E เนี่ยขนานกับ A C นั้นจะวาดรูปได้คล้ายๆอย่างนี้นะ ขนานกันก็แปลว่ามุมเนี้ยต้องเป็นมุมฉาก แล้วก็เขาบอกว่า B E ยาว ห้า E C ยาว หก ก็อันนี้ ห้า อันนี้ หก นะ ข้อนี้ก็ถามว่า A C เนี่ยยาวเท่าไหร่ ก็มาดูกันว่าเราจะหาความยาวด้านไหนได้บ้าง ก็จะเห็นว่าสามเหลี่ยมรูปเล็กเนี่ย เรารู้มุมนี้ สามสิบ รู้ด้านนี้ ห้า เพราะฉะนั้นเราจะใช้ตรีโกณเนี่ยหาด้าน D E ได้นะ ห้าเนี่ยมันคือด้านตรงข้ามมุม สามสิบ D E เนี่ยมันคือด้านฉาก เรารู้ข้ามจะหาฉากก็ต้องใช้ไซน์นะ เพราะว่าไซน์เนี่ยมันคือข้ามส่วนฉาก ก็แทนค่าไซน์สามสิบเท่ากับหนึ่งส่วนสอง E D เท่ากับห้า ก็ย้ายข้างย้ายข้างก็จะได้ D E เท่ากับสิบ ก็แปลว่าด้านนี้ยาวสิบ ด้านนี้ยาวสิบ แล้วก็ตรงนี้ยาวหกงั้นเราก็จะรู้ว่า B C ทั้งเส้นเนี่ยยาวสิบหกนะ ก็เราจะหา A C ก็ A C เนี่ยมันคือถ้าเกิดดูสามเหลี่ยมรูปใหญ่เนี่ย A C มันคือด้านตรงข้ามมุม สามสิบ แล้วก็เรารู้ว่าด้านนี้ยาวสิบหก งั้นเรารู้ด้านฉาก จะหาข้าม ก็ยังต้องใช้ไซน์เหมือนเดิมนะ ก็คือไซน์สามสิบเนี่ยเท่ากับข้ามส่วนฉาก ก็ไซน์สามสิบเท่ากับหนึ่งส่วนสอง B C เนี่ยก็คือก็คือเส้นนี้ก็คือสิบหกนะ ก็ย้ายสิบหกขึ้นไปคูณตัดกับสองก็จะเหลือแปดมันจะได้ A C เท่ากับแปดเป็นข้อนี้คำตอบก็คือข้อสอง